มือนี้ประวัติลุงคนมาลิ้นห้าเดี๋ยวออกอีกซึ่งมาลิ้นห้าอันรล้บุ๋มไอ้บิยวอยู่เสซนหายที่เขาเห็นมันซื้อมาห่อเขาไม่ยอมรับไม่ยอมลูกนี่ห่ออีเห็ดเขากินซูรุกกินนแล้วบุ๋มนี่มักแกงผักประวัติซื้อผักมากินมาแกงเติมผ่าแห้งลูกคนนี่เห็ดนี่ก็สุปติ่มควายสุปติ่มควายหรือเปล่าส้มติ่มควายสุปกๆหยาบๆ ตีนควายแล้วเนเอามาต้มเอาเอามาซอยแล้วตีนอยู่ในตู้เย็นแวะซื้อมายังบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดหันคบ่มัน่อเดียวบ่คอเหลือแต่ง่มอนแม่คนสะมอนบ่หลายกว่าน่ตีนควายน่ตีนควายซื้อมาตีนนึงเอามาซอยตีนควยเข้าพาเราเอามต้มดใอีกแกงค่ะอยได้ถ้วยนึงผักซื้อลบินบ่ซะทุกอย่างให้เก่า ห้องกับแคบแคบตัวนี้แหละอยู่กันสองไอ้น้องไปอยู่ห้องยงห้องกว้างกับบุีิงหนนี่อยู่ห้องแคบแคบตัวนี้แหละก่อนตั้งเตียงแกงคักนอกห้องกาดพอต้มไก่กะเอาไก่ลูกบ้านมะมาต้มขั่วมาแล้วต้มไก่ต้มไก่ผมกิ่นไรยางไป็นโดนไรยางตีควายครับ วนี้กบเดนเริ่มงลา,าลนะซาลาเเราคิดว่ามอนหยาดูกแลายยาดยากาซุปตินไวายองบุมิยังกินไา่ต้มซอยละเปื่อยแล้ว,ลว,นวเ,เนี่ยขวนยยเนี่ยมันต้มเปื่อยแล้วเคี่ยวเลยเคี่ยวเลยรอหน่เครือปรุงบุญมยังมีตะไคร้อ่บุมิงก็ต้มต้มน้ำต้มนำข่าตะไคร้ล้วก็ผักกระียมทุกนิดน,นึ่งแ่นีญญ่เลยแล้วก็สลัดแน่ผักไฟหรือผักแผวเนาะ บื้องหนึงลูกคนก็ทีเอาน้ำต้มไก่อะไรมาใส่นี่นะเพราะอันนี้มันบ่มีน้ำต้มที่ฝนหนาวบุญเจ้าก็แบบน้ำต้มไก่ให้ใส่เพรว่ามันตักน้ำต้มไก่ให้เสิร์ฟเมื่อเพื่อนกลับก็มี ขอ,นนมด,มอมดมัน,นกนนะเข็บอันีน้มปดหม้อมาตวันจะดแกงค่ะโลสคบปนนำบี้เป็นะไตัวแกนนว้น่หบบอไ้ปดม้อเนี้เรจะไปตักน้ำพอสิ่ ทดลองดูถ้าแซ่บกดทิยำม,มั้มีเลยว่ะปิดกระเด็นแก๊สนี่ปิดกระเด็นนี่เออนะปิดเนาะเอาไปการคีาน,นต้มน้ำเอาน้ำพ้อนนี่ใส่ก็ไดด สุกแล้วจีสุกแล้วเป็นต้มหมาเป็นคืนนี่ก็เป็นไก่ไก่น้ำจิ้มไปหนึ่งไก่ต้มเป็นโตเลยให้น้ำจิ้มไก่เอาลูกบ้านมาปลดเลยเอาละตีนเป็นตีนควายน้ำเป็นน้ำต้มไก่ง่ายๆนั่นแหละปุ๊บโอ้โหถ้าเส้นเหนียวยังไง น้ำแกงหักประวัติตัเผ็ดกับ่ะแรกโป๊กคุณโป๊กพี่เพื่เลยเจ้นะาเปิดใ<ก><า>ส่น<ส>น้ำฝุดเราป่าใส่ซื้อผักพูท่ามาเนี่ผักเสี่ยวหิมทางแกงผักเซียเซ่ยว, <c oughs> ยวแต่ปลาดุกแห้งเลยแต่แซ่ดนะคุณเอานี่บริบิตมะลันัาาง,งานี่นโอ้ยปลาดุกนัก่จะกลางเป็นกลางบะไร สะพัดเก็บปลาแดกบ่กสะสะครนึงแม่พร้อมเด้เน่แกบอกแก่งฝังคาดซะไครมาได้แหละโอ้โหของที่ทำมาเ,เราลองคิดหนึ่งเลยไหมเนีเ่ยปลาแดกก็วัดออกมาแต่บ,บ้านเอามาให้ลูกคาดบ้านเนปลาแดกอ๋อลูกแ<า>ต่บ้านมานี่คือบรรยากาศห่อพักของลูก สายลูกเศร้ามาเห็นเซื้ออยู่ในเมือง,งคนกับพ่อบอกทำคลิปทรงลูกเห็นอืมไปตามเสร็จมาเห็นอะไรนีกโอโหโห้โหบดหนังก,ก่อนคอนเนอร์ลงไปเขา<อ> <c oughs> มีอันนะั้นพุงหนวดแม,มน,นี้ป็นนัวลูกเขากินเปนงัวเครื่องครัวทุกอย่างก็คือแบบ เอาจักบานมาให้ลูกเลยเพราะว่าไอ้บิวมักเห็ดกินคนไอ้บิวแล้ว đâu ความยาวโอ้ยตายไอ้บิวมักเห็ดข้องกินกันเลยมีทุกอย่างแหละค้าวแตเป็นหนัวเขาบอกให้กินเป็นหนัวเด็กสมัยใหม่กินก้อนขนมเป็นฟดมันกับผักสลัดอยู่กับเห็ดข้องกินไทยไว้เลยคือเมนโอน ผักอะไรอะมัักลแบ้างผักนี้ผักประจำปีผักเสี้ยวหน้านีเมัอนจะแซ่บสุดเด้เนี่ยไม่มีเจ้วมาเผ็ดพ่นน้ำละบุมนี้ถ้าเกงผักเราแม่จุ๊บแ่เพียหนึงถ้วยมันดูเมันยอดเลยกับเซอร์กินผักธรรมซาบบ่มีปุ๋ยมียา แกงมันหมดมันเลือกักระเทือนโอเคมีผัดแกงผักเสี้ยวเนาะเม,มน,นี้บูมีอยังกินมาเด่นแหละก็คือว่ารวมมิดแล้วบ,บ,บุมันอยากกินแกงผักก็เลยแวะซื้อผักมาซื้อลูกสาวมีซุปติมควายมีมีซุปติมควายมีแกงผักมีต้มไก่ที่ว่ามายามลูกมากินข้าวกับลูกเลย ก็มีอยังจะเด่นแล้วจะมาทายเป็นอย่างๆกับประดัยเฮ็ดรวมกันมันซะมันซะ<ห>อืม<ห>โอเคมาบันนี้มาพี่พี่เราบุงทายจะไหมม<า>ันไงเอาทายจะมได้ละแล้วน,นี่พวกก็จะมาพุงไว้สุกติ่งฝ้ซยส้นซ้อน การคุมซุปจีนควายตรงนี้ยังไล่เราใส่น้ำพรอเวล้วก็ใส่ส้มมะนาวใส่ส้มมะนาวได้นิหนึ่งมักส้มใส่ไล่มักบมักส้มกับบุ้รีใส่ไล่ใส่ผักหอมนีม่คือการทำซุปจีนควายน,นี่ได้น้ำเย็นแล้วน,น,น่ากินหอมเลยส่งกินหอมเลยโหหอมจัดเลยสิมมันไป อืมโ okay. อเคอะไรอะไรเดี๋ยวเรจะมีน้ำจิ้มกับต้มไก่เมือ,ของขัวมาจะบานเมนูลายยางมันเนี่ยอเอาละละซับไปเลยละโอเคตับท่อมตัไทยเดีด๋ยวมีตะซุอองเหรอขมเ h า ไนะปเด็กเซอร์เราหนึ่งยไวนเซอร์เราโคตรอร่อยอ่ะล่ะจางน้ำป่าน,นิดหนึ่ง เอาแล้วโอเคกิวให้ขึ้น่นหมดยังเร็วละกิ่น่ะหาเข้ากับบุญีมาบิวขึ้นค่อนช่วยกับบุญีเอาแองใส่ช้วยกับบุญีเอาแองใส มีหยั่งซุปินหม่อ่คนึ่งคนต้นไก่กับบวบเอางาไอ้มึกไอ้บิวเห็บบิวมัดกหมึกเลยนะน้ำจิ้มมึกบายหลังแล้วเครื่องเดียวกันค่ะสมบัติ เนี่ยเลยสันแข็งแล้วมึงทำบุกอบเลยบุกอบเนี่ยจัดเลยดูอันหึ่มาเลย